สวัสดีครับ ถึงเวลาของไฮไลท์ไฮเทคนะครับ ทุกเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหว เราจะมาไฮไลท์คุณได้ทราบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ก่อน 2 ทุ่มครับ โดยประมาณทาง Spring News แห่งนี้กับผมหนุ่ยพงศ์สุรันพฤกษ์นะครับ แน่นอนนะครับว่าโทรศัพท์มือถือนะครับเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วทุกวันนี้ สมาร์ทโฟนออกมาหลากหลายรุ่นนะครับ 3 ระบบปฏิบัติการดังทุกเครื่องก็มีลีลาในการออกแบบเครื่องแตกต่างกันออกไป iPhone ก็เล็กหน่อย Android ก็อาจจะใหญ่นิดนึงนะครับ หรือฝั่งของ Windows Phone ก็อาจจะมีกงแกะอะไรได้บ้าง แต่ล่าสุดวันนี้ครับ Google ยักษ์ใหญ่ของวงการอินเทอร์เน็ตกำลังจะออกแบบโปรเจกต์ยักษ์ชื่อ Google Project Era มันคือโทรศัพท์มือถือที่จะถอดชิ้นส่วนแยกร่างกันได้ ไปดูสิครับ คอมพิวเตอร์ยังมีเครื่องแบบประกอบเองได้ แล้วทำไมสมาร์ทโฟนจะมีแบบประกอบเองบ้างไม่ได้ล่ะครับ โครงการนี้ชื่อ Google Project Era เป็นแนวคิดที่ใกล้เป็นจริงแล้วครับ เขาออกแบบให้สมาร์ทโฟนมีโครงสร้างของชิ้นส่วนต่างๆ เป็นโมดูลบล็อกสี่เหลี่ยมเล็กๆนำมาต่อกันเป็นโทรศัพท์มือถือ ข้อดีของมันคือเราเลือกสเปคเองได้ อยากได้ CPU ตัวไหน แรมเท่าไหร่ก็ทำได้ ใช้งานไปนานๆแล้วเบื่อก็อัปเกรดชิ้นส่วนไม่ต้องซื้อใหม่ทั้งเครื่อง แม่แนวคิดนี้จะส่งผลให้เราใช้สมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งได้นานหลายปีทีเดียว โปรเจกต์นี้จะเริ่มต้นในเดือนมกราคม 2015 ซึ่งจะมีโครงตัวถังเรียกว่า Grey Phone ออกมาก่อนเริ่มต้นที่ 50 เหรียญ ยุคนี้เป็นยุคที่อุปกรณ์ทุกอย่างพยายามจะทำตัวฉลาดนะครับ โทรศัพท์ก็เป็นสมาร์ทโฟน ทีวีที่คุณชมอยู่ก็เป็นสมาร์ททีวีนะ คุณชมด้วยสมาร์ททีวีหรือยังครับ จะได้เห็น Spring News ชัดขึ้นในสัญญาณดิจิตอลไงล่ะ และยังมีอีกมากมายนะครับที่พยายามจะเป็นสมาร์ทต่างๆ ล่าสุดลูกบาสเกตบอล ลูกบาสนี่แหละครับ ก็จะฉลาดกับเขาด้วยกับสมาร์ทบาสเกตบอลไปดูคอนเซ็ปต์กันครับ วิลสันผู้ผลิตอุปกรณ์กีฬายี่ห้อเก่าแก่ ได้นำเสนอแนวคิดใหม่ Smart Basketball เป็นการสร้างลูกบาสให้มีเซ็นเซอร์เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน และตรวจจับการเคลื่อนไหวทำให้นักกีฬาบาสเกตบอลที่ฝึกซ้อมคนเดียว สามารถดูค่าการเคลื่อนไหวของตนเอง รวมถึงเส้นทางและตำแหน่งในการเล่นในสนาม นอกจากนี้ยังคำนวณเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำในการชูตโดยแสดงผลผ่านหน้าจอ และส่งเสียงเตือนไปยังหูฟัง ผลของการซ้อมยังนำไปเปรียบเทียบกับของเพื่อนๆ บนโลกโซเชียล เพื่อวัดระดับความสามารถของเราได้อีกด้วย อีกหน่อยเราคงได้เห็นนักกีฬาบาสพกมือถือลงไปแข่งในสนามด้วยแน่ๆเอ้ย คุณผู้ชมว่ารูปถ่ายตลอดทั้งชีวิตเรานี่มีเยอะมากไหมครับ โอ้โห แค่ถือสมาร์ทโฟนนะครับ ใช้ชีวิตสักเดือนหนึ่งนี่รูปเป็นพันๆภาพแล้ว ล่าสุดครับ คุณสามารถจัดการรูปถ่ายตลอดชีวิตคุณด้วยม้าหมุน เอางงงงอย่างงงครับพี่น้องที่บอกว่าจัดการรูปถ่ายด้วยม้าหมุนก็คือความหมายของชื่อแอปที่ชื่อว่า Carousel แปลว่าม้าหมุนไงครับ เป็นผลงานจากผู้ให้บริการฝากไฟล์ชื่อดังอย่าง Dropbox ที่ผู้ใช้ส่วนใหญ่นิยมไปฝากไฟล์ประเภทรูปภาพ เพราะมีฟังก์ชัน Camera Upload เขามีบริการจัดส่งและยังไม่พอ ยังออกแอปชื่อ Carousel มาต่อยอดช่วยจัดเรียงรูปถ่ายให้เป็นหมวดหมู่ ตามวันเวลา ให้คุณเปิดหาหรือเลือกภาพ มาแชร์ได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว แค่เลื่อนขึ้นหรือลงปัดซ้ายปัดขวา อยากจะแชร์รูปไหนปัดขึ้น จัดเป็นอัลบั้มแล้วกดแชร์ได้เลยสะดวกมาก ทั้ง iOS และ Android ใช้งานฟรีจ้า เฮ้ย เป็นมูลนิธิเหรอ อย่าลืมนะครับว่าทุกเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหวเราจะมาไฮไลท์ให้คุณได้ทราบกันนะครับ วันละ 5 นาทีแบบนี้แหละครับ ทาง Spring News ช่วงก่อน 2 ทุ่มนิด ๆ แบบนี้กับผมหนุ่ยพงศ์สุรันพฤกษ์เนื้อหารายการทั้งหมดรวบตึงไว้แล้วที่ www.beartai.com คลิกเข้าไปดูกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ผลิตรายการโดย Show No Limit